แล้วสองข้อและอีกสองข้อ วันนี้หนูกำลังจะทำข้อเก้า
อืม
เดี๋ยวหาสมุด ก่อน เพราะมันเป็นการลบ
วิชาอะไรลูก
วิชาคณิตค่ะ
อืมบอกวิธีแนะนำด้วยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอปิดพัดลมก่อนนะพัดลมมันเสียงดังเปิดแรงเยอะ
เดี๋ยวเล่นกันนะ โอ้ยนะ อากาศดีขึ้นหน่อย
วันนี้อากาศดีเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะ
ดีแล้วแหละ ข้อเจ็ดขนลุกสู้เลย เจ็ด
นี่ในท่อง
เจ็ด
โอ้ยไม่เอาอะไรมาทับผ้ากับลูกไม่เอาที่ทำงี้เขียนไม่สวย เอากระดาษมาวางข้างล่างพื้น
โอ้ ย จริงๆ
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นไปทำงานให้เรียบร้อยก่อน
ตัวคำตอบข้อนี้ก่อนโอเค โอเค โอเค หนูข้อเก้าแล้ว อย่างน้อยก็คือแปดหก พันสองศูนย์ห้า ลบ หกพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ห้าลบสี่เหลือหนึ่งศูนย์ลบสี่ไม่ได้ยืมสอง สองเหลือหนึ่ง อันเดียวสิบ สิบลบเจ็ดเหลือสาม หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ยืมหกหนึ่งหกเหลือห้า เหลือสิบเอ็ด ก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ได้ห้า ไปยืมแปดมาแปดเหลือเจ็ดหกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สามสี่สิบห้าได้เก้า เจ็ดลงมา ก็ได้คำตอบแล้ว ข้อเก้าตอบว่า อันนี้ คือ นี่ได้ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้คำตอบแล้ว ก็ขีดช่อง ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้าย หนึ่งห้าศูนย์ ลบแปด สี่โอ๊ย นะคะ นั่งมันได้ทำกันบ้าน รู้แล้วนะ ปล่อยน้องก่อนพี่เอาไป เฮ้ยไปสักที เดี๋ยวไม่เอา ต่อไปก็มาคิดเลขกันต่อ สามสิบค่ะ ศูนย์ศูนย์ได้ศูนย์ห้าลบหกได้ยัง ศูนย์ห้าได้สิบห้าสิบห้าบวกหก ไงมาดูกันก่อน เจ็ดห้าหกก็เป็นเก้า ศูนย์ลบหกไม่ได้มีสามได้สี่สองเหลือสอง สิบ ลบหกเหลือสี่ สองลบ สี่ไม่ได้มีเก้าหนึ่งก็เหลือแปด เหลือห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง ได้แปด แปดลบแปดเหลือศูนย์ ได้คำตอบแล้ว ตอบ แปดพันสี่ร้อย เก้าสิบ ข้อแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขีดเส้นในช่องก่อน โอเค เสร็จแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แต่อยากได้ได้